สวัสดีครับผมนายธีรพัฒน์ตุ้มสูงเนินนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดต้นตาลนะครับบ้านต้นตาลหมู่สี่ ตำบลต้นตาลอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวอาหารในหัวข้อสตรีทฟู้ดนะครับผมวันนี้ จะได้รีวิวอาหารอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับผม Wow. นะครับ
ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาทเอาถุงหนึ่งครับ
ถุงเดียวนะฮะถุงเดียวพอกินเลยครับ
เอ่อพอครับผม ครับผมพอครับ
ชิมดูก่อน
ได้ครับ
อร่อยแล้ว
ได้ครับ
ซื้อกลับบ้านได้สบายเลย
ครับอันนี้เป็นสูตรโบราณนะเป็นสูตรโบราณตั้งแต่
สูตรโบราณเลยจริงๆ
อ๋อโบราณ
ดั้งเดิมเลยนะครับ
อ่านไปด้วย
หลัง
แต่อันนี้แดงๆนี่เด็กกินได้นะ
จะเป็นแบบว่า
ใส่มะเขือ
คือที่สีเนี่ยมันใช้จากเปลือกพริกนะครับ ครับผม ไม่ได้แบบว่าเอาแบบว่าพริกเผานะ ถ้าเป็นแบบว่าที่อื่นคือเขาจะใช้พริกเผาอันนี้เป็นดั้งเดิมเลยถสีมาเปิด ดูเลยครับ
อืม
ก็เลยหม่อมเขาเลยมาเอง
หม่อมมันด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเขามาหา
โอ้โห
เอ่อความเป็นดั้งเดิมอะครับ
เนี่ยหม่อมนี่นี่เนี่ยหม่อม เนี่ยหม่อมเข้ามา ครับผมครับผมขอบคุณมากครับเดี๋ยวชิมกันนะครับแล้วชิมนะมันไม่มีส้อมให้นะเลยจะเอามือจิกเอา ขออนุญาตนะครับ โอ้
รสชาติเป็นยังไงคะ
มันจะออกเหมือนแบบว่า รสชาติซอสมะเขือเทศเขาใส่เขาใส่ซอสมะเขือเทศไปด้วยแล้วก็ มีความเป็นเอกลักษณ์ของผัดหมี่เนาะอืมมันรสชาติแบบหวาน ถือว่าใช้ได้เลย ขอบคุณครับอร่อยมากครับ
ไม่อยากจะหยิบมาเลยอ่ะเพราะว่ามันก็สกปรก
นะตะกล้อง
มันจะเปื้อน
ไงบ้างรสชาติ ยังไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว อ่า
เดี๋ยวต้องต้องเลื่อยต้องเรียกให้ต้องบอกให้นะอ้วนเ
เรียกเข้าห้องเย็นแล้วแหละ
ห้องเย็นเลยเหรอ
เออ
อะไรเข้าห้องเย็น ห้องเย็น แล้วร้อนใช้ดาบมาเกลี่ยแทนให้พี่นั้นเลย
ไม่เดี๋ยวคุณต้องบอกให้นะว่าเรียกลุงรอนเข้าห้องเย็นแล้วแหละ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวอาหารในหัวข้อสตรีทฟู้ดนะครับณตลาดต้นตาลจังหวัดสระบุรีนะครับผมก็แต่ตอนนี้ผมขอ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ